พูดถึงการทำบุญ การทำบุญคือเราทำเพื่อให้เกิดความสุข เพราะบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข ทุกคนต้องการความสุข จึงทำบุญ สัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตก็ต้องการความสุข ปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐรู้จักธรรมที่เราเรียกว่าบุญ คือทำบุญให้มีความสุข การทำบุญมาคู่กับการอธิษฐาน อธิษฐานบุญ อธิษฐานทำบุญ หรือทำบุญอธิษฐาน บางคนก่อนที่จะทำบุญก็อธิษฐานก่อน บางคนทำบุญแล้วก็อธิษฐานตามหลัง อธิษฐานคืออะไร อธิษฐานคือความตั้งใจ ความตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่ง การทำบุญ การอธิษฐานทำบุญก็คือตั้งใจที่จะทำบุญ แล้วให้ผลแห่งบุญนั้นสำเร็จตามที่เราตั้งใจ หรือตามที่เราอธิษฐาน เราทำบุญต้องการให้มีความสุข ก็อธิษฐานให้มีความสุข อาจจะอธิษฐานให้ประสบความสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ ให้มีความสุข ในชาติปัจจุบัน หรือบางคนก็อธิษฐานให้มีความสุขตลอดภพตลอดชาติที่เกิดมาในภพใดๆ ก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จก็คือให้มีแต่ความสุข คนที่ประสบความทุกข์ยากในโลกนี้ในปัจจุบันนี้นะอาจจะดำรงชีวิตโดยความฝืดเคือง ก็เห็นว่าการดำรงชีวิตโดยความฝืดเคืองนี้มันยากลำบากมันมีความทุกข์เหลือเกิน ก็ทำบุญแล้วอธิษฐานว่าในชาติที่เราจะเกิด ไม่ว่าจะเป็นภพไหนๆคำว่าทุกข์ยากลำบากคำว่ายากจนอย่าได้มี แล้วก็ทำบุญลงไป ด้วยอำนาจผลบุญนี้ก็จงสำเร็จตามที่เราปรารถนาตามที่เราตั้งใจ คำถามก็มีมากมายว่าทำบุญต้องอธิษฐานไหม หรือต้อง อธิษฐานแล้วทำบุญไหม จะอธิษฐานก่อนหรืออธิษฐานหลังก็แล้วแต่ ก็มีคำถามว่าการอธิษฐานมีความสำคัญอย่างไร เราทำบุญไป ก็เป็นหน้าที่ของเรา ส่วนผลของบุญจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือเขาจะออกผล อย่างไรเขาจะให้ผลอย่างไรก็เป็นหน้าที่ ของบุญ ที่กระทำลงไปเหมือนกับเราปลูก ต้นไม้หน้าที่เราก็คือปลูกต้นไม้ ส่วนต้นไม้จะ ให้ผลออกดอกออกผลก็จะเป็นหน้าที่ของต้นไม้ไม่ใช่หน้าที่ของเรา บางคนก็จะว่าให้เหตุผลไปอย่างนั้นซึ่งก็ฟังดูแล้วก็มีเหตุผล ว่า หน้าที่เราคือทำเหตุให้ดี เรา ต้องการบุญใช่ไหม ต้องการบุญเราก็ทำบุญก็คือทำเหตุแห่งบุญให้บุญมันเกิด หน้าที่เราก็คือทำเหตุ ส่วนผลก็เป็นหน้าที่ของกรรมที่จะให้ผล เราทำกรรมดีผลก็ออกมาดีทำกรรมชั่วผลก็ออกมาชั่ว เหมือนกับว่าเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปแทรกแซงของการให้ผลของกรรม หรือว่า ทานที่เราทำไปเราไม่มีหน้าที่ไปแทรกแซงว่า ต้องให้ผลอย่างนั้นต้องให้ผลอย่างนี้ เหมือนกับ การปลูกต้นไม้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังนะ แต่ก็มีคน ไม่น้อยหรือ เกือบทุกคนก็ว่าได้ที่ว่า อย่างน้อยก็อธิษฐานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ทำบุญ อาจจะไม่ปรารถนาอยากได้อยากมั่งอยากมีอะไรแต่ก็ เห็นว่า สิ่งนี้ควรทำ นะบุญเป็นสิ่งที่ควรกระทำเพราะบุญนั้น จะนำมาซึ่งความสุข บางคนก็เชื่อไปว่าบุญก็จะนำมาซึ่งโชคซึ่งลาภ คนที่ มีบุญก็เป็นผู้ที่มีโชค มีโชคคือโชคดี ถ้าโชคดีแล้วอะไรอะไรมันก็ดีหมดเพราะว่ามันโชคดี ก็เลยอธิษฐานให้โชคดีนะอธิษฐานให้ได้บุญอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องการอธิษฐานบุญก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นี่แหละ เหมือนการปลูกต้นไม้คือหน้าที่เราก็คือปลูกต้นไม้ ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ผลมันก็ทำหน้าที่ของมันไป ให้ดอกให้ผล เราก็ไปเก็บดอกเก็บผล ตามที่ เราต้องการได้ แต่ก็นั่นแหละ เราปลูกต้นไม้อะไรเราปลูกพืชอะไร เราต้องการผลอย่างไร ต้องการให้ ต้นไม้นั้นอุดมสมบูรณ์เราก็ต้องบำรุง ปลูกพืชเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้มันก็ต้องใส่ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้น้ำ ให้ปุ๋ยทางรากให้ปุ๋ยทางใบ ให้น้ำเขาเพราะว่า ธรรมชาติบางทีไม่เอื้ออำนวยไม่เพียงพอเราก็ต้องช่วยเหลือ เพื่อให้เขาผลิตผลออกมา เต็มศักยภาพของเขา อันนี้เปรียบไปแล้วก็เหมือนการอธิษฐานบุญ คือบุญที่เรากระทำเนี่ยมันก็จะให้ผลอยู่แล้วแต่เราช่วยอธิษฐานเพื่อเป็นการ กำหนดเป้า ของบุญเหมือนกับการ เหมือนกับการยิงปืน ที่มีเป้าหมาย ในปัจจุบันนี้เขาล็อกได้ว่าจะยิงให้ตกที่ไหน สามารถทำอย่างนั้นได้ นั้นบุญนั้นที่เราทำแม้จะเป็นหน้าที่ของบุญที่จะส่งผล แต่เราก็ช่วย ในการกำหนดเป้าหมายของบุญ ที่จะให้ผลที่จะให้ดอกออกผลเหมือนกับเราปลูกต้นไม้นี่แหละ เราอยากให้ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ออกผลมาดีก็ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำที่เอื้อต่อการออกดอกออกผล หรือต้นไม้ ไม้ประดับบางต้น เราปลูกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดัดให้เป็น รูปสัตว์ชนิดต่างๆได้ ถ้าปล่อยให้เขา เป็นเองโดยธรรมชาติเนี่ยเขาไม่เป็น ต้นไม้เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ย มันจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ มันก็เติบโตไปตามธรรมชาติของเขา ถ้าเราอยากให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆเราก็ไปดัดเขา ไปดัดไปตกแต่ง ไปหาอุปกรณ์มาดัดเป็นรูปร่างเป็นสัตว์ต่างๆเป็นช้างเป็นม้า เป็นนก มันก็เป็นตามที่เราดัด ทั้งที่หน้าที่เขาคือเขาเจริญเติบโต แต่เราอยากได้แบบนี้ เราก็ไปดัดให้มันเป็นแบบนี้ หน้าที่เขาคือเติบโต แต่เรา ไปช่วย ไปทำหน้าที่ตรงนั้นไม่ได้เราก็ไปทำหน้าที่ตรงที่ ให้มันเป็นรูปสัตว์ต่างๆไปดัด อันนี้ก็เหมือนการอธิษฐานบุญว่า ในชาตินี้เรารู้สึกว่ายากจน ข้นแค้นมาก ทุกข์ยากลำบากมากในเรื่องการทำมาหากินการประกอบอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักที สงสัยว่าเราไม่เคยทำบุญ ให้ทานมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะทำบุญให้ทานแล้วก็ปรารถนา คือปรารถนาให้สำเร็จในชาตินี้แหละแต่มันอาจจะไม่ทัน บุญอาจจะส่งผลไม่ทันเอาเถอะ ด้วยอำนาจผลบุญที่เราทำนี้ขอให้ ส่งผล เราไปเกิดในภพชาติไหนทุกภพทุกชาติที่เราเกิดคำว่ายากจนอย่าได้มีคำว่าเข็ญใจอย่าได้มีคำว่าทุกข์ยากลำบากอย่าได้มี ขอให้เรามีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ด้วยอำนาจแห่งผลบุญนี้นะก็ทำบุญไป บุญนี้เหมือนก็ถูกล็อกเป้าไว้ว่าจะต้องไปตามที่เราตั้งใจอธิษฐาน ซึ่งในพุทธกาลก็มีตัวอย่างมากมายที่ทำบุญแล้ว ปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บุญก็เป็นไปตามปรารถนาเพราะจิตมันถูกกำหนดไว้แล้ว ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องการบุญชนิดใดต้องการบุญแบบไหนเหมือนเรา